คุณรู้ไหมว่า nasa ได้ส่งยานอวกาศไป สัมผัสดวงอาทิตย์ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่มันเป็นเรื่องจริงและที่น่าทึ่งคือมันไม่ละลายแล้วทำได้ยังไงกันล่ะ ขอแนะนำยานสำรวจสุริยะพาร์เกอร์ ซึ่งถูกปล่อยขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มันกำลังเดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่ายานลำไหนๆที่เคยมีมา โดยบริเวณนั้นมีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ร้อนพอที่จะระเหยโลหะส่วนใหญ่ได้เลย แต่มันยังคงทำงานได้ปกติ เรามาไขความลับกันว่า nasa ทำให้สิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้อย่างไร อย่างแรกเลยดวงอาทิตย์ไม่ใช่ก้อนลูกไฟใหญ่ๆ อย่างที่หลายคนคิด มันคือทรงกลมของพลาสมาที่ร้อนแรงและปั่นป่วน แกนกลางของมันมีอุณหภูมิสูงถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส แม้แต่ชั้นบรรยากาศด้านนอกสุดหรือที่เรียกว่าโคโรนา ก็ยังร้อนถึงระดับล้านองศา และที่น่าแปลกคือโคโรนากลับร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์เสียอีก เพื่อให้ทนต่อความร้อนระดับนั้น nasa จึงสร้างเกราะป้องกันความร้อนสุดล้ำ ที่เรียกว่าระบบป้องกันความร้อนเชิงอุณหพลศาสตร์ หนาเพียงประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร แต่ทำจากวัสดุโฟมคาร์บอนคอมโพสิต เบาแต่ทนความร้อนได้อย่างเหลือเชื่อ และยังเคลือบด้วยชั้นเซรามิกสีขาวที่ช่วยสะท้อนพลังงานจากดวงอาทิตย์ ด้านหลังของเกราะนี้คือจุดที่เครื่องมือต่างๆ ถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง เหมือนกับหลบอยู่หลังร่มท่ามกลางพายุไฟยังไงอย่างนั้น และยังมีการออกแบบที่ชาญฉลาดอีกมาก แผงพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถหดเก็บได้เมื่อร้อนเกินไป ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแรงดันสูง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทนต่อรังสีอันเข้มข้น ทั้งยานลำนี้พุ่งด้วยความเร็วกว่า หกแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลายเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ทำไมต้องเสี่ยงส่งยานเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ส่งผลโดยตรงกับโลกของเรา ลมสุริยะและพายุสุริยะสามารถทำให้ระบบบอกพิกัดผ่านดาวเทียมล่ม ภารกิจของพาร์เกอร์ก็คือเพื่อช่วยให้เราทำนายสภาพอากาศในอวกาศ และปกป้องเทคโนโลยีที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน แล้วพาร์เกอร์เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้อย่างไร มันไม่ได้พุ่งตรงเข้าไปแต่ใช้แรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์ โคจรเฉียดใกล้ดาวศุกร์ถึง เจ็ด ครั้งเพื่อค่อยๆ ปรับเส้นทางเข้าสู่ดวงอาทิตย์ สุดท้ายมันจะเข้าใกล้พื้นผิวดวงอาทิตย์เพียง หกจุดสี่ ล้านกิโลเมตร เพื่อให้เห็นภาพดาวพุธยังโคจรห่างถึง ห้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร แต่นี่ยานลำนี้ดิ่งเข้าไปใกล้กว่าเกือบ เก้า เท่า และยังมีอีกสิ่งพิเศษ ยานลำนี้ตั้งชื่อตามศาสตราจารย์ยูจีนพาร์เกอร์ นักวิทยาศาสตร์ผู้เสนอแนวคิดเรื่องลมสุริยะเป็นคนแรก มันยังเป็นยานลำแรกของ nasa ที่ตั้งชื่อตามบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ และเขาได้เห็นยานที่ตั้งชื่อตามตัวเองถูกปล่อยสู่อวกาศกับตาของเขาเอง เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่คุณแหงนมองดวงอาทิตย์ จงจำไว้ว่ามียานลำเล็กๆลำหนึ่งกำลังฝ่าพายุไฟและส่งความลับจากดวงดาวดวงนี้กลับมายังโลก มันไม่ละลาย แต่มันได้สร้างประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศ วิทยาศาสตร์ และสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ลืมกดถูกใจกดติดตามและแบ่งปัน เพราะสำหรับ nasa แล้ว แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ไม่ร้อนเกินไปสำหรับพวกเขา